ค่ะ
มีวิธีไหนที่จะรักษาฮอร์โมนเพศชายให้อยู่กับเราไปนาน ๆ ไหมครับ คือตอนเนี้ยเข้าเลข
อืม
สี่ แล้วล่ะค่ะ
จริงๆก็ ก็ดูแล หมายถึงว่าดูแลตัวเองนะคะ ในเรื่องของอาการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ การ การกินอาหารที่ดีนะคะเนาะ แล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ค่ะ
พวกนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่ทำให้เขาเรียกว่าทั้งสภาพร่างกายเรา แล้วก็สภาพจิตใจเราอะค่ะ มันดีเนาะ แล้วมันก็จะมีผลต่อฮอร์โมนตัวอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงฮอร์โมนตัวอื่นๆอะมันก็จะดีไปด้วยนะคะ
อืม
มันจะไม่ได้แบบฮอร์โมนเราไม่ได้ เขาเรียกว่าระบบฮอร์โมนเราจะไม่พังนะคะ ถ้าเราทำ ทำอะไรให้ร่างกายเรามีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนะคะ ไม่แบบทานเหล้าไม่สูบบุหรี่นะ มันเป็นอะไรที่ common เลยที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ธรรมดาที่ทุกคนจะรู้เลยนะคะ
อืม
ว่าควรเราทำอะไรแล้วทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพดีอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตเขาเรียกว่าสุขภาพเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็มันก็จะทำให้ในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ ใดๆเราก็จะอยู่ในระดับที่ดีด้วยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อายุเรามากขึ้น โอเค อันนี้เราต้องยอมรับว่าฮอร์โมนเพศอะค่ะ มันมีโอกาสที่มันจะลดลงอยู่แล้วนะคะ
อืม
โดยเฉพาะถ้าผู้หญิงเนี่ยคือ โอ้ ลดลงแบบอย่างแบบอย่างนี้เลย คือแบบจากอยู่อย่างนี้ลงมาอย่างนี้เลย
<chuckles>
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยก็คือฮอร์โมนเพศมาจากรังไข่นะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยพอรังไข่เราเราหมดอายุ
อา
<chuckles> หมายถึงว่าพอรังไข่เราไม่ทำงานและเริ่มแบบไม่ทำงานเนาะ
<chuckles>
อ่ะ โดยเฉลี่ยผู้หญิงไทยก็ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ปีประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนผู้หญิงอ่ะมันจะสร้างไม่ได้เลยนะ อันเนี้ยผู้หญิงก็จะต้องแบบว่าโอเค ถ้าเกิดว่าหลังหมดประจำเดือนแล้วมีอาการร้อนวูบวาบ มีความจำไม่ดีนู่นนี่นั่นน่ะ ก็สามารถให้ฮอร์โมนทดแทนได้ อันนี้คือของผู้หญิงที่ที่เขาเรียกว่า
อืม
เอ่อ จะต้อง จะต้องอาจจะจำเป็นต้องมีการให้ฮอร์โมนทดแทนนะคะ เพราะว่าร่างกายเรามันสร้างฮอร์โมนไม่ได้เลย แต่ของผู้ชายโชคดีกว่าผู้หญิงมากๆ เออ เพราะว่าฮอร์โมนเพศอะค่ะ มันยังสร้างได้อยู่เนาะ จากจากตัว
ค่ะ
เอ่อ รังอัณฑะนี่แหละนะคะ จากอัณฑะของคุณผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ฮอร์โมนเพศของคุณผู้ชายเนี่ย มันก็จะต่ำลงค่ะ แต่มันจะไม่ได้เป็นต่ำแบบเส้นอย่างนี้อะ
อืม
มันจะค่อย มันก็จะค่อยๆลดลงเนาะ แล้วก็จะไม่ได้ต่ำมากเหมือนของคุณผู้หญิง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า เออ มันมีอาการที่รู้สึกว่า เอ้ย เหมือนจะเป็น คือผู้ชายอ่ะจะไม่ได้ คือผู้หญิงจะชัดว่าวัยทองก็คือไม่มีประจำเดือนแล้ว อย่างน้อยหนึ่งปีใช่ไหมแต่ของคุณผู้ชายอ่ะ
ค่ะค่ะ
เขาจะไม่ได้มีชัดขนาดนั้น ไม่ถึงว่ามีอาการที่มาตัดได้ขนาดนั้นนะคะ ว่าเขาเป็นวัยทองหรือไม่วัยทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง เขาเรียกว่าจะต้องเหมือนแบบดูตัวเองแหละว่าโอเคเรามีความ มีอะไรที่รู้สึกว่า เอ้ย ฮอร์โมนเพศชายมันลดลงไหม มันอาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของเซ็กส์เพียงอย่างเดียว เซ็กส์หมายถึงว่า
อา
เออไม่แข็งเนาะ
ค่ะ
แข็งได้ไม่นานนะคะ นะ หรือว่าไม่มีความอยาก ไม่มีความต้องการทางเพศ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ พวกนี้อันนี้คือเป็นในเรื่องของเซ็กส์ที่ฮอร์โมนเพศชายจะมีผลเนาะ แต่ว่าอย่างอื่นอาจจะหมายถึงว่านอนไม่ค่อยหลับ อารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่าย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ มันก็เป็น เป็นผล เป็นผลจากฮอร์โมนเพศชายที่ลดลงได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เรามีอาการพวกอย่างนี้แล้ว เราก็ไปตรวจค่ะ ไปตรวจกับคุณหมอนะคะ ที่ก็คือตรวจฮอร์โมนเลยนะคะ ซึ่งคุณหมอก็จะตรวจฮอร์โมนทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ทำการ ดูว่าเอ๊ะมันมีฮอร์โมนเพศชายที่มันต่ำจริงเปล่าถ้าเกิดว่าต่ำนะคะคุณหมอเขาก็จะมีการให้ฮอร์โมนเสริมนะคะณปัจจุบันนี้ในทางเขาเรียกว่าในทางเอ่อเวชศาสตร์ชะลอวัยอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะมีการวัดอายุนะคือหมายถึงว่าอายุอายุจริงของเราเนี่ยมันคือมันคืออายุตามที่เราเกิดมาเข้าใจปะอายุจริงอย่างเช่นเราอายุสี่สิบอันนี้คืออายุจริงของเราแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาก็มีการเหมือนเจาะเลือดอะไรพวกนี้ค่ะไปดูว่าเอ้ยเราอายุเขาเรียกว่าอายุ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 ของเราอายุของร่างกายเราอะเออจริงๆแล้วอะมันมันเกินไปกว่าอายุจริงของเราหรือว่ามันเด็กกว่าเพราะฉะนั้นในคนที่ดูแลสุขภาพดีอะค่ะสมมติว่าอายุจริงเราอะสี่สิบใช่ไหมเออ
อืม อ้อ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
แต่อายุเขาเรียกว่าอายุของเซลล์เราอะเออมันอาจจะแบบสามสิบอย่างเงี้ยได้มีนะ
อ๋อ
เออในขณะที่คนที่อายุสี่สิบเหมือนกันแต่คือดูแลตัวเองไม่ดีเลยกินเหล้าสูบบุหรี่นู่นนี่โน่นนั่น
ค่ะ <chuckles>
เออพอเขาเอาแบบพวกเจาะค่าเลือดใดๆเนี่ยไปวัดของเราอะอายุเซลล์เรามันคือแบบห้าสิบอย่างเงี้ยมีเหมือนกันเออเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองอะค่ะมันมีผล
ค่ะ อ๋อ
รักคืออะไร